สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้นะคะ ช่องกวางนับแบบตะวันตกค่ะ คลิปนี้จะเป็นของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เอ่อ อยากให้ดูเป็น guideline นะคะ เพราะคลิปเป็นดวง เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อยากจะให้เออเอามาจริงจังสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใครที่ต้องการเอามาตัดสินใจอย่างเช่น เอ่อ จะไปกับคนนี้ดีไหมนะคะ จะไปต่อหรือพอดีอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ จะดูกับกวางก็ได้หรือจะดูกับท่านอื่นก็ได้นะคะ ที่ท่านถูกจริตนะคะ ท่าน เอ่อ ท่านนั้นน่ะนักพยากรณ์ท่านนั้นเขาก็จะมีข้อมูลของท่าน มีวันเดือนปีเกิดของท่านของคู่ของท่านนะคะ เอามาคำนวณได้ มันก็จะดูดวงดาวได้อย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างแม่นยำมากกว่านะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของท่านด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของพลังงานก่อนค่ะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง พลังงานดูดีมากเลยเนอะ เออ บางคนเนี่ยพอมองออก พอมองไปปุ๊บแล้วแบบ อุ้ยหัวใจมันฟูอ่ะ แบบเหมือนแบบ เฮ้ย ฉันจะได้เป็นเศรษฐีจริงๆหรือเปล่านะนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่ใบนี้กันนะ เออ นะ กวางเคยทำคลิปเอาไว้ใน ใน TikTok นะคะ ใครจะเป็นเศรษฐีเนี่ย คือเวลาไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ทุกคนจะต้องคิดแบบนั้นนะ แต่กวางอยากจะให้มองอีกในมุมมุมนึงค่ะว่าในเดือนนี้ค่ะนะ ยิ่งเรามีเงินเข้ามาเยอะอะ เราก็ใช้จ่ายเยอะถูกไหมคะ ดังนั้นก็จะต้องแบบว่าประหยัดนิดนึง ถ้ามีเงินทองเยอะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องเซฟไว้เพื่ออะไร เพื่อที่ท่านสามารถเอาไปลงทุนได้เองนะคะ เอาไปลงทุนในอนาคตข้างหน้าที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ คือหมายถึงว่าตอนนี้คือมันอาจจะมีเงินเยอะมากนะคะ แต่ก็ให้เก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปลงทุน แล้วลงทุนครั้งนี้มันก็จะมีกำไรกลับมาให้ท่านนั่นเอง นั่น นั่น นั่นแหละค่ะนะคะ เออ จะได้มีเงินเพิ่มขึ้นเนอะ ดีไหมดี มันจะมีความสุขมากขึ้น แล้วมันมีความมั่นคงในชีวิต แล้วมันก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะ ในเรื่องของการงานนะ ถ้าการงานก็จะหมายถึงว่า ท่านแบบจะประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงาน หรือว่ามีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะคะ นะ หรือว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ท่านกำลังมองหาการลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่วงที่ที่คุณนะได้รับเงินก้อนนะคะ เพื่ออะไรเพื่อเกษียณอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจะดีมากค่ะ ก็คืออาจจะมีแบบทรัพย์นะคะ มีทรัพย์สมบัติมากนะคะ มีที่ดิน มีสะสมเงินทอง หรือว่าสะสมของมีค่าต่างๆนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรัก คุณอาจจะใครคนโสดเนาะ คุณอาจจะได้เจอคนที่แบบใช่เลย มั่งคั่ง มั่นคงนะคะ แล้วก็หรือว่าจะมีคนที่เข้ามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเสริมฐานะคือทัดเทียมกันเออทัดเทียมกันประมาณนี้นะคะอันนี้แหละคือพลังงานในเดือนนี้นะคะดังนั้นค่ะก็ถ้าเกิดว่ามีเงินเยอะก็เก็บไว้ไว้ลงทุนภายภาคหน้าได้นะคะท่านก็จะได้คุณก็จะได้แบบเงินนะกลับมาได้ดีเหมือนกันแล้วถ้าเรื่องของความรักนะคะก็จะมีคนเข้ามาค่ะที่จะมีมีฐานะพอๆกันกับคุณมีอะไรคล้ายๆกับคุณเอ่อสนใจการลงทุนคล้ายๆกันแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาในเริ่มเริ่มของคนโสดกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไพ่กันค่ะ มาดูไพ่ของคนโสดกันค่ะว่าไพ่เป็นยังไงบ้างนะมีไพ่เก้า เก้าดาบตรงนี้นะคะแปดไม้ค่ะตามด้วยเก้าเหรียญเอ้ยแปดเหรียญค่ะแล้วก็ Empress ค่ะตามด้วยสองเหรียญนะคะเอ่อถ้าก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอ่ะมีไพ่สองเหรียญขึ้นมานะมีปัญหาในเรื่องของการเงินจะต้องหมุนเงินไปหมุนเงินมานะคะมีภาวะหนี้สินหรืออะไรแบบนี้นะคะตอนนี้มันจะสบายตัวขึ้นค่ะนะเห็นไหมเพราะว่าคุณเครียดมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองมากกว่านะเออเดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะเรื่องของการงานมันอาจจะมีงานเข้ามานะหรือเอ่อคุณอาจจะได้งานก็ได้ทำให้การเงินตรงนี้มันโฟลว์ขึ้นมันดีขึ้นกว่าเดิมนะสบายตัวขึ้นกว่าเดิมนะคะมีไพ่แปดเหรียญตรงนี้นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถใช้ความสามารถใช้เอ่อใช้ใช้ความสามารถในการทำงานได้อย่างดีนะคะถือว่าดีมากนะคะเนี่ยเราก็มีจริงแล้วอ่ะตัวคุณอ่ะเป็นคนที่มาตรฐานค่อนข้างสูงนะคะคือแบบว่าคือบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีต้นทุนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแบบบางทีอาจจะแบบมีครอบครัวที่ดีครอบครัวที่รวยหรือว่าอาจจะเอ่อมีความรู้ความสามารถที่สามารถเอาไปต่อยอดทำเงินได้อย่างดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเอ่อในเรื่องของการเงินหรือว่าการงานช่วงนี้ค่อนข้างดีมันทำให้มีความรู้สึกได้ว่าแบบ เอ่อถ้าตรงเนี้ยโอเคแล้วถ้าตรงนี้เอ่อถ้าการเงินการงานไปได้ดีแล้วฉันจะได้มองคนอื่นได้ฉันจะได้มองใครได้นะคะเนี่ยมันมีความอ่อนไหวนะคุณเป็น Empress ก็จริงนะคะแต่ว่ามันยังมีความอ่อนไหวอยู่ว่าถ้าเกิดงานมันไม่ดีอ่ะฉันก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่อยากมองใครอ่ะเรื่องนี้แค่นี้ก็เครียดมากๆแล้วนะขึ้นมาต้องก้าวดาบเนี่ยเออเครียดจนไม่รู้จะเครียดยังไงนะในเรื่องงานฉันจะต้องไปมองหาในเรื่องของความรักอีกหรอตอนนี้เออแล้วอีกอย่างคนที่ไปได้ Empress ขึ้นมานะกวางคิดว่านะมันเป็นดวงโดยรวมนะทุกคนเอ่อ Empress เนี่ยก็อาจจะแบบมีค่อนข้างมาตรฐานสูงนะคือมีสเปคสูงมากๆเลยนะหรือต้องการคนที่เออทัดเทียมกันอาจจะเป็นในเรื่องของเรื่องของเงินทองก็ได้นะคะเออหรือหรือในเรื่องของสติปัญญาแบบนี้ก็ได้เรื่องของการศึกษา นะอยากให้มีอะไรที่มันใกล้เคียงตัวเอง อยากให้มีอะไรที่มันใกล้เคียงกันเป็นแบบนี้ก็ได้นะแต่แล้วกวางก็เห็นถึงพลังงานเก่าด้วยสองเหรียญเนี่ยยังคงหมายถึงเรื่องของพลังงานเก่าได้นะคนโสดเนี่ยบางคนอาจจะมีคนกลับมาก็ได้นะบางคนคิดว่าตัวเองอยู่ตัวละคิดว่าตัวเองแบบโอเคละฉันไม่ต้องการอะไรแต่พอเวลาเขากลับมาก็อ่อนไหว นะ ก็อ่อนไหวก็แบบโอเคกลับมาหรอก็บางทีอาจจะคุยก็ได้นะคะ อ่ะแต่อันนี้ก็เป็นสิทธินะคะของคุณว่าคุณคุณจะเลือกหรือไม่เลือกแต่ว่าในเรื่องของตอนนี้ความรักของคุณน่ะเออมันมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะสามารถแบบเปิดเปิดประตูได้นะคะจะได้เจอคนที่เออเท่าเทียมกันกับคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเอ่อ ไพ่คำแนะนำกวางเปิดได้ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ Love Oracle นะคะเขาเขียนว่า Commitment ค่ะโอ้โห นี่เป็นแหวนนะคะนั่นหมายถึงว่าเนี่ยบางทีนะกับการที่คุณทุกอย่างมันกำลังพร้อมแล้วอะทุกอย่างมันเซ็ตลงตัวแล้วอะว่าเออการงานก็โอเคแล้วนะการเงินก็ลงตัวแล้วนะ ต่อไปเนี่ยมันมันถึงคิวของความรักแล้วไงเออการที่คุณเปิดเปิดใจครั้งนี้แล้วอะมันอาจจะเป็นมันอาจจะ ถึงขั้นนี้เลยก็ได้ถึงขั้นที่คุณกับเขาอาจจะมี commitment ถึงขั้น engagement แต่งงาน wedding อะไรอย่างนี้เลยก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนเวลาคนเราที่มีงานพร้อมฐานะมั่นคงเนี่ยมันก็ง่ายต่อการตัดสินใจที่จะมีความรักในรูปแบบต่างๆใช่ไหมคะอืมดังนั้นก็เออถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะงั้นขอให้ทุกคนเจอคู่ที่แบบใช่นะคะเนี่ยพอ Empress ขึ้นมาเนี่ยมันยังคงหมายถึงว่าคุณน่ะจะได้เจอคนที่คุณคิดว่าใช่ด้วยแบบแบบที่คุณอาจจะแบบตั้งมาตรฐานไว้นะแบบผู้ชายหรือคุณผู้ชายที่มาฟังหรือว่าคุณผู้หญิงที่มาชมในในช่องนี้นะคะก็อาจจะแบบเออเนี่ยเดี๋ยวคุณกำลังจะเจอคนที่คุณเคยเซตไว้คุณเคยแบบว่าวาดฝันไว้จะต้องคนเนี้ยใช่เลยอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะมีไพ่ห้าถ้วยค่ะตามด้วยเอ่อคิงถ้วยนะคะราชาถือถ้วยนะเก้าไม้แล้วก็เด็กถือดาบค่ะแล้วก็ตามด้วยสอง สองดาบนะคะ เออดูแล้วนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะที่มันไม่ชัดเจนมันอาจจะเป็นเพราะคุณก็ได้นะคะกวางจะเล่าแค่เอ่อ มุมเดียวนะไม่ได้เล่าสองมุมนะคะมันก็สามารถสลับกันได้เนอะอาจจะเป็นเพราะตัวคุณเองก็ได้ค่ะที่มีกำแพงเอาไว้หรือเปล่า ที่มีกำแพงเอาไว้นะคะอาจจะเจอเรื่องเศร้าๆอะไรมาแต่ก่อนหน้านี้เจอความรักที่มันไม่ดีมาเจอความรักเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายมาแต่ว่าคุณดันเอาประสบการณ์ที่เลวร้ายของคุณมาตัดสินความสัมพันธ์นี้เพราะว่ารู้รู้สึกความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแบบไม่ค่อยชัดเจนด้วยคุณก็เลยเอามาตัดสินกับความความสัมพันธ์นี้ไปแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้อง toxic แน่เลยมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะมันทำให้กันให้ระแวงกันหรืออะไรแบบนี้นะคะนะมีความแบบกระยิ้มกระย่องในตัวของ คู่ของคุณด้วยนะคะ หาความแบบเชื่อน่าเชื่อถืออะไรแบบนี้ไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะคุณตัดสินมันไปแล้วว่าไอการสิ่งที่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเออตัดสินไปว่ามันเพราะเพราะมันเป็นแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ดีหรืออะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันอาจจะเป็นเพราะตัวคุณก็ได้นะคะที่ไม่ได้เปิดใจนะคะตั้งแง่นะแล้วบางทีเวลาเขาพูดมาเราอาจจะแบบปิดตาข้างเดียวปิดหูข้างนึงหรือเปล่าคือไม่ได้รับรู้ไม่ได้อะไรเลยนะคะไม่ได้เปิดใจที่จะคุยกับเขาเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะหวงตัวเองอยู่นะคะหวงความหวงแบบหวงใจตัวเองอะว่ากลัวว่าใจตัวเองจะแบบเออแบบโดนทำร้ายหรืออะไรแบบนี้นะคะเนี่ยเรื่องสตอรี่เก่าๆมันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในตัวคุณอยู่นะคะอ่ะแล้วพอดีด้านในคนที่คุณดันมามาดีลอยู่เนี่ยอ่ะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้อ่ะชาวธาตุน้ำเนี่ยเขาก็เอ่อมีความที่แบบ พลิกลิ้นได้อะโลเลอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่ามี ทีเล่นทีจริงเออคุณก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไม ทำไมเขา เขามีลักษณะแบบเนี้ยดูขี้เล่นอะมันจะต้องแบบเป็นเพย์บอยแน่เลยมันจะต้องเป็น playgirl แน่เลยมันจะต้องทำร้ายฉันแน่ๆเลยในวันข้างหน้าเนี่ยเออมันก็แบบเหมือนตัดสินไปแล้วนะคะแต่จริงๆอ่ะคุณถ้าคุณลองเปิดใจคุณอาจจะได้เจอใครที่มันคล้ายๆคุณก็ได้นะคะคนที่แบบเออเออมีมาตรฐานเหมือนคุณนะคะแบบชอบอะไรด้วยกันเหมือนคุณชอบการลงทุนชอบเรื่องเงินเรื่องอะไรแบบนี้คล้ายๆกันก็ได้นะต้องลองเปิดใจดูนะคะต้องอย่าเอาประสบการณ์อย่าเอาอดีตนะคะมาทำร้ายปัจจุบันอย่าเอาอดีตมาปัดตัดสินคนคนหนึ่งในปัจจุบันว่าเขาเป็นแบบไหนนะคะอ่ะเห็นมันอย่าตั้งแง่อย่าตั้งแง่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ไพ่คำแนะนำอ่ะกวางเปิดขึ้นมาได้ก็ค่อนข้างสอดคล้องพอดีเลยนะคะเนี่ยนะถ้าคุณเปิดใจบางทีคุณก็อาจจะเจอคนที่ใช่แบบนี้ก็ได้นะเออ ไพ่ใบนี้นะคะมันข้างล่างมันขึ้นว่า security นะคะนั่นหมายถึงว่าเออแบบบางครั้งนะคะเราตั้งการ์ดกับตัวเองไว้เราปกป้องหัวใจของตัวเองไว้ห่อไว้อยู่อย่างเงี้ยนะแบบแบบแคบกำไว้เลยอะ่ะไม่เปิดใจให้ใครเลยนะแต่พอการที่แบบ เออเรามีประสบการณ์ที่มันไม่ดีอะ่ะ เออเพราะว่าประสบการณ์ที่มันไม่ดีทำให้เราต้องตั้งการ์ดเอาไว้สร้างกำแพงเอาไว้ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วพอเราสร้างกำแพงค่อนข้างสูงเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียนรู้ใครเลย เออ แทนที่เออเราก็ดูแค่รูปลักษณ์แค่ภายนอกหรือว่าสิ่งที่เขาพูดแค่คำสองคำแต่เราไม่เคยได้ถามเขาเลยว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นทำไมเขาถึงอย่างนี้คือเราไม่ได้คือเออแบบข้ามข้ามเขาไปเลยอ่ะไม่ได้สนใจเขาจริงๆว่าว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะคะเพราะเราแค่สัมผัสแต่ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ตั้งการ์ดไว้สร้างกำแพงเอาไว้ อืม ประมาณนั้นนั่นเลยนะอ่ะ กวางเป็นกำลังใจให้นะคะนะพยายามเนี่ยพยายามเปิดใจแล้วก็รับฟังเขานะคะว่าเรียนรู้จริงๆว่าเขาเป็นคนยังไงไม่ต้องไปตั้งแง่มากว่าเออว่าฉันเคยแบบโดนแบบนี้มาก่อนแล้วฉันต้องโดนแบบนี้อีกครั้งหรืออะไรแบบนี้ยังไม่ต้องค่ะลองเรียนรู้กันไปก่อนถ้าเราไม่ลองเรียนรู้กันเราจะไม่รู้เลยนะคะว่าความรักครั้งนั้นนะมันเป็นแบบไหนนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะ เอ่อมาดูคนมีคู่กันค่ะไพ่ใบแรกนะคะ Temperance ค่ะแล้วก็ต่อมาราชาถือเหรียญค่ะสามเหรียญค่ะตามด้วย Chariot ค่ะแล้วก็ Strength ค่ะ อืมคุณสองคนนี่ค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวนะคะคือแบบว่าเป็นคนแข็งแข็งทั้งคู่นะหรือไม่อาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่ากวางเชื่อว่าคนที่มาดูเนี่ยชาวราศีกันเขาเป็นคนแข็งแข็งอยู่แล้วล่ะนะมันก็เออดูแล้วเนี่ยไพ่ราศีกันด้วยนะคะมันก็จะเป็นคนแข็งแข็ง เหมือนกันอาจจะเป็นแบบแข็งข้างนอกอ่อนข้างในก็ได้นะแต่เวลาชอบโชว์อะโชว์แบบคนอื่นว่าเฮ้ยฉันแบบฉันคูลไม่ใช่ขนาดนั้นจะแบบว่าฉันแบบเป็นคนที่ฉันเก่งนะฉันแข็งแรงนะฉันแข็งแกร่งนะแบบนี้นะคะนะแล้วในตอนนี้ค่ะกวางรู้สึกว่าเออไม่คุณก็เขานะคะกวางจะเล่าไปในมุมเดียวนะเออคุณเอาไปสลับกันเองได้นะคะจะมีคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะตอนนี้อาจจะต้องเดินทางไปเพื่อทำงานก็ได้เห็นไหมมี Temperance นิดนึงมี Chariot ด้วยนะคะนะคือการเดินทางไปหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนงานก็ได้ไปโยกย้ายเปลี่ยนงานแล้วทำให้งานแบบดีขึ้นเงินดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะพองานดีขึ้นเงินดีขึ้นเหมือนคนโสดเลยอะพอเวลางานดีเงินดีความรักมันจะต้องดีขึ้นนะคะแต่ความรักของพวกคุณนะมันแข็งมากเลยอะนี่ก็ไพ่เหรียญนี่ก็ไพ่เหรียญนะตัวคุณอะราศีกันอยู่แล้วเป็นคนธาตุดินอยู่แล้วนะคะธาตุดินก็จะแบบ เป็นคนนิ่งๆอะนิ่งแบบนิ่งมากนะคะคือคือเราไม่รู้เลยว่าเขาอะรู้สึกยังไงสร้างกำแพงอยู่ตลอดเวลานะคะเออเป็นคนที่แบบเอออยู่เฉยๆไม่เปลี่ยนแปลงเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เออเป็นคนที่รักจริงนะคะอ่ะดูแล้วนะเนี่ยถ้าอยากจะคุยกันรู้เรื่องนะมันมีการคุยกันอยู่ตรงนี้นะคะคนมีคู่นะถ้าอยากคุยกันรู้เรื่องนะ ต้องแบบต้องกระเทาะเกราะของตัวเองอะ เอออย่าแข็งมากเกินไปนะคะเนี่ยเหมือนจะพุ่งชนกันเลยอะเวลาจะคุยกันนี่คือแบบแทบจะแทบจะใส่เกียร์ อา ใส่เกียร์ดีเลยนะคือแบบจะชนกันอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ค่ะเราก็ต้องมีการอ่อนบ้างเนอะอ่อนบ้างเนี่ยอย่าง Temperance เนี่ยมีการแบบอ่อนบ้างแข็งบ้างนะคะนะถ้าเราต้องการที่แบบบางคนเนี่ยเป็นคู่อาจจะได้ค่าเลี้ยงดูหรืออะไรแบบเนี้ยเราได้เงินจากเขาเนี่ยเราบางทีเราอาจจะต้องโอนอ่อนเอ็นอ่อนหน่อยนะคะในการพูดคุยกับเขานะมันอาจจะดีกว่าเออแล้วตอนเนี้ยเขาอาจจะแบบไปแบบ เอ่อหรือตัวคุณนะคะเอ่อไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นเนี่ยแล้วเกิดการระแวงเกิดการกลัวเนี่ยว่าเออไปแล้วจะไม่มีใครหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้งานมันดีเงินมันดีนะใครๆก็เข้าถึงคิงเหรียญเนี่ยเป็นใครๆที่ก็แบบใครๆก็อยากจะเข้าหานะแล้วใครๆก็สามารถเจ็บปวดกับคิงเหรียญได้เพราะว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีพร้อมใช่ปะเออประมาณนั้นนะคะเวลาใครก็จะมีแบบโอ้โหดูแล้ว เขาวางฟอร์มดีจังเลยอะดูวางตัวดีนะดูแล้วแบบแต่งตัวก็ดีอะไรแบบเนี้ยคิงเหรียญมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะเออดังนั้นจริงๆแล้วอะถ้ามีอะไรอะก็พูดกันไปเลยนะ หรือว่าบางทีนะเออคุณนะอยากจะมีการแบบขอถ้าอยากจะขอเงินเขาอะนะคะไปลงทุนน่ะเนี่ยมมีการลงทุนอยู่ตรงนี้นะคะถ้าขอเงินเขาไปลงทุนน่ะเราแบบไปขอตรงๆมันคงไม่ได้หรอกเราต้องมีแบบวางแผนอะไรมาก่อนนะคะแล้วก็จะต้องมีความ โอนอ่อนอ่อนโยนบ้างนะคะเห็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเขาเป็นสิงโตนะคะแต่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนแบบเลี้ยงสิงโตเนี่ยคุณก็ต้องแบบ ดูแบบเออสิง <laughs> ทำดูดูอ่อนโยนนะคะพอได้ตังค์มาก่อนขอให้ได้ตังค์มาก่อนนะอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะเอ่อไพ่คำแนะนำเขาว่ายังไงกันบ้างไพ่คำแนะนำนะคะไพ่ขึ้นมาไหนดูกวางดูหน่อย fear นะคะก็คือความกลัวนะคะเนี่ย ความกลัวแต่ความกลัวในที่นี้นะคะกวางขอตีความหมายว่าว่าเวลาที่เขาอะออกไปข้างนอกดีกว่าเวลาที่คุณกับเขาอะไม่ได้อยู่ด้วยกันมีความต่างกันมีอะไรแบบเนี้ยนะมีอะไรที่มันแตกต่างกันมากนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเออแบบกลัวว่าเขาจะไปจากคุณก็ได้นะคะการที่เขาไปทำงานนู่นนี่นั่นนะคะที่นั่นที่นี่คุณก็กลัวนะคะว่าเขาอาจจะมีใครมา มามามานี่หรือเปล่าแต่จริงๆอยากจะบอกเลยว่าธาตุดินเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนรักใครรักจริงนะ เออจริงๆธาตุดินเนี่ยเป็นคนรักใครรักจริงถ้าเขารักแล้วเขาก็คือรักเลยนะแต่เราก็ต้องเอ่อมีความไว้ใจนะคะอย่าแบบเออไปแล้วแบบ ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมีคนแบบไม่เชื่อใจเขาอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำเขาก็จะยิ่งทำอะไรที่มันแบบเหลิงอ่ะแบบทำอะไรที่ประชดคุณอะไรแบบนี้นะคะอืมดังนั้นก็ไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะนะคะยังไงอ่ะเขาก็ต้องกลับมาหาคุณอยู่แล้วนะใครที่ห่างๆกันยังไงเขาก็ต้องกลับมานะกลับมาคุยกันบางคนเนี่ยไปแบบเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปทำงานอ่ะยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาคุณวันยังค่ำนะคะมีไพ่ infinity อยู่บนหัวอย่างนี้นะคะเขาก็ยังไงเขาก็คิดคิดถึงคุณ นะเอ่อโอเคค่ะวันนี้จบแล้วนะสำหรับสามสถานะนะคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ค่ะส่วนใครอยากดูดวงฟรีนะคะก็สามารถไปติดตามกวางในใน TikTok ได้นะได้นะคะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะอยู่ด้านล่างนะคะพอกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บมันก็จะขึ้นรายละเอียดมาให้คุณปั๊บเลยนะคะวันนี้กวางไปก่อนแล้วนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ